สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เอ็น บี ที News ในช่วงข่าวภาคเที่ยงนะคะ วันนี้วันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับคุณวีรศักดิ์ขอบเขตดิฉันปัทมาพรหานชันชัยส่วนเล่าภาษามือนะคะ วันนี้พบกับคุณคมคิดสันสนเกียรติค่ะ
เรายังคงติดตามสถานการณ์ภาพรวมของน้ำทั่วประเทศนะครับต้องบอกว่ายังคงมีหลายจังหวัดอยู่ณขณะนี้ที่ยังคงมีน้ำท่วมขังนะครับ
ค่ะ
สรุปรวมตอนนี้ สิบ จังหวัดด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ของภาคตะวันออก ขณะที่ถ้าเกิดดูปริมาณฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ต้องยอมรับว่าจังหวัดตราดยังคงเป็นจังหวัดที่มีปริมาณฝนสูงสุด ถ้าเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ตราดจันทบุรีมีฝนตกหนักเนี่ยรวมๆ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย มิลลิเมตรทีเดียว แต่ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตราดครับมีปริมาณสะสมฝนเนี่ยสูงสุดเหมือนกันครับ แต่ว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและก็หน่วยงานด้านทรัพยากรน้ำครับเร่งให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยในหลายพื้นที่สำคัญเลยคือการเร่งระบายน้ำออกเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบให้เกิดน้อยที่สุด ไปดูภาพรวมสรุปสถานการณ์น้ำในภาพรวมทั่วประเทศนะครับ ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สูงสุดรายภาค ภาคเหนือครับอยู่ที่จังหวัดน่าน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชสีมา เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ภาคกลางครับที่กรุงเทพมหานคร สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ภาคตะวันออกที่ตราด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ภาคตะวันตกที่กาญจนบุรี สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และภาคใต้ครับที่จังหวัดนราธิวาส เก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร
ส่วนสภาพอากาศทั่วไปวันนี้นะคะมีร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือแล้วก็ประเทศลาวตอนบนค่ะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบนนะคะทำให้พื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเนี่ยยังมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะก็มีการคาดการณ์เรื่องของสภาพอากาศในช่วงวันที่ สองถึงห้า สิงหาคมด้วยบอกว่าร่องมรสุมค่ะจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาแล้วก็ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะก็จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั่นหมายความว่าในช่วงนี้พื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยฝนอาจจะลดลง
ครับ อืม
แต่ฝนเนี่ยจะไปเพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนั่นเองนะคะ
ขณะที่สถานการณ์ภาพรวมของน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ ปริมาณน้ำรวม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุเก็บกักกับอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำใช้การ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นเก้า พันห้าร้อยสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมยอดสรุปณวันนี้นะครับในช่วงเช้า สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ยังอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดที่มีน้ำท่วมคือ สิบ จังหวัดด้วยกัน ได้แก่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับอำเภอภูเขียวและเกษตรสมบูรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอปทุมรัฐและเกษตรวิสัย และอำเภอสุวรรณภูมิอันนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่อำเภอเสนาและอำเภอผักไห่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอนาดีอำเภอประจันตคามและอำเภอกบินบุรีจังหวัดระยองครับอำเภอเมืองและอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดจันทบุรีที่อำเภอเมืองอำเภอมะขามขลุงนายายอามเขาคิชกูฏแก่งหางแมวและท่าใหม่ครับส่วนที่จังหวัดตราดอำเภอเขาสมิงอำเภอบ่อไร่และอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอทองผาภูมิและไซโยกและจังหวัดราชบุรีครับที่อำเภอโพธารามและอำเภอเมืองครับ